เหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศพม่านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนของประเทศพม่า ก็มีรูปแบบลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประเทศพม่านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของแท้ใช้งานแล้วตามสภาพนะครับ ก็สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ เนื่องจากเหรียญดังกล่าวก็ถือว่ามีอายุพอสมควรนะครับ ราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ว่า ถ้าสภาพแบบนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพใหม่ๆก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญของประเทศพม่านะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศอังกฤษนะครับ เป็นเหรียญของประเทศอังกฤษ หนึ่งนิวเพนนีนะครับ ซึ่งเป็นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบสี่ นะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ ก็เป็นเหรียญที่หมุนเวียนนะครับ มีการใช้งานแล้วนะครับ จึงทำให้ราคาเหรียญนั้นมีสภาพไม่สูงมากนักนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็ถือว่า มีน้ำหนัก สามจุดห้าหก กรัมนะครับ ขนาด ยี่สิบจุดสามสอง มิลลิเมตรนะครับ สำหรับเหรียญนี้ให้ดูกันชัดๆนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ มีความหนา หนึ่งจุดห้าสอง มิลลิเมตร เป็นเหรียญแท้นะครับ ซึ่งมีการใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ถ้ามีการซื้อขายก็จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าสวยๆอาจจะถึง ห้าสิบ บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญเก่าที่มีการใช้งานแล้วนะครับ สภาพใช้งานแล้วเป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ และด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่ง มูลค่าหน้าเหรียญ สองเซนนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญสองเซน เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า มิลลิเมตรนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ สภาพ ก็การซื้อขายนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา สามสิบ บาทถึงสี่สิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศไต้หวันนะครับ เป็นเหรียญของไต้หวัน ซึ่ง มูลค่าหน้าเหรียญหนึ่งหยวนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปแบบเอกลักษณ์ของไต้หวันนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ขอบด้านข้างของเหรียญ ซึ่งราคาเหรียญดังกล่าวนี้ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทถึง สามสิบ บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าสภาพแบบนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศเกาหลีใต้นะครับ เป็นเหรียญของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ด้านหลังของเหรียญ และด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวเป็นเหรียญที่มีการหมุนเวียนใช้งานแล้วนะครับ มีการหมุนเวียนใช้งานแล้ว มูลค่าหน้าเหรียญก็ สิบ วอนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบสองจุดแปดหก มิลลิเมตรนะครับ หนา หนึ่งจุดสี่สาม มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หก กรัมนะครับ ของ เกาหลีใต้นะครับ ซึ่ง เหรียญดังกล่าวนี้นะครับ สภาพการใช้งานแล้วก็จะอยู่ที่ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาท โดย สภาพของเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ เป็นเหรียญของประเทศเกาหลีใต้นะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ หมุนเวียนของ ประเทศโปรตุเกสนะครับ เป็นเหรียญยูโรหมุนเวียนประเทศโปรตุเกสนะครับ ซึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ยูโรเซนนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สิบหกจุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับ หนา หนึ่งจุดหกเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สองจุดสาม กรัมนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญของแท้นะครับ ซึ่งมีการใช้งานมาแล้ว มีร่องรอยการสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ ราคาที่ซื้อขายกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของประเทศจีนนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ ตรงกับพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สภาพการใช้งานแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่มีการยกขอบนะครับ ยกขอบด้านข้างนะครับ ไม่มีการตกแต่ง น้ำหนักของเหรียญนะครับ อยู่ที่ สามจุดแปดแปด กรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ความหนา หนึ่งจุดหกเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับซึ่งอยู่กับสภาพของเหรียญ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศจีนนะครับเป็นเหรียญของประเทศจีน มูลค่าหน้าเหรียญหนึ่งหยวนนะครับหนึ่งหยวน ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไป ราคาที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับถ้าสภาพสวยๆไม่มีการใช้งานก็อาจจะถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้นะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับขอบด้านข้างเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ และด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็ยังสามารถ พบเจอได้โดยทั่วไปนะครับเป็นเหรียญของประเทศจีนนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญของไอซ์แลนด์นะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด นะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ยังพบเจอโดยทั่วไปนะครับซึ่งสภาพของเหรียญดังกล่าวนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่มีการหมุนเวียนใช้งานแล้วนะครับราคาที่มีการซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญยกขอบไม่มีการตกแต่งทั้งสองด้านนะครับ น้ำหนัก สาม กรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สิบแปดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับความหนาก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด มิลลิเมตรนะครับราคาก็ถือว่ายังไม่สูงมากนักนะครับสำหรับนักสะสมที่ต้องการสะสมไว้นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของบรูไนดารุสลามนะครับซึ่งเป็นเหรียญมูลค่าหน้าเหรียญหนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนซึ่งด้านหน้าของเหรียญนะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมีรูปแบบของ ประเทศบรูไนนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันห้า นะครับปีคริสตศักราช สองพันห้า เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนใช้งานแล้วนะครับทำให้ราคานั้นยังไม่มีมูลค่าสูงนะครับซึ่งราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับถ้าเหรียญยังไม่มีการใช้งานหรือมีสภาพที่ใหม่ก็สามารถมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของบรูไนนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีการหมุนเวียนใช้งานแล้วนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญนะครับยี่สิบเซนต์นะครับเป็นของฮ่องกงนะครับเป็นของฮ่องกง ซึ่งเป็นเหรียญที่ มีการใช้งานแล้วเป็น เหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับสภาพก็มีความสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับสำหรับเหรียญนี้รูปแบบก็ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของฮ่องกงนะครับซึ่งมูลค่าราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญยังไม่มีการใช้งานหรือมีสภาพที่ใหม่นะครับมูลค่าของเหรียญก็จะมีการซื้อขายเพิ่มสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับสำหรับเหรียญนี้ของฮ่องกงนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญของประเทศอังกฤษกันนะครับซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็ตามที่สืบราคามานะครับเหรียญนี้ก็ มีราคาต่ำและราคาสูงที่แตกต่างกันไปนะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญซึ่งราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ หลัก ร้อยปลายๆถึงหลักพันกลางๆนะครับซึ่งบางเหรียญก็มีราคาเฉียด เกือบหมื่นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ถือว่ามีสภาพที่ใช้งานไปแล้วนะครับก็ทำให้ ราคาเหรียญนั้นอาจจะมีราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งก็ถือว่าหายากเช่นเดียวกันครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียนะครับซึ่งระยะเวลาสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธนะครับที่สอง ซึ่งปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ซึ่ง ประเภทเหรียญเป็นเหรียญหมุนเวียน ซึ่งราคาหน้าเหรียญ ยี่สิบ เซนต์อัตราสกุล เงิน สอง ดอลลาร์ ออสเตรเลียนะครับซึ่งก็เป็น รูปของพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นเหรียญที่ประกอบด้วยทองแดงและนิกเกิลนะครับ ประเภท ขอบรูปร่างกลมนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ มีมูลค่าซื้อขายกันก็ราคายังไม่ถึง หลักร้อยนะครับราคาโดยสภาพที่ท่านผู้ชมและผู้ฟังกำลังชมอยู่นี้ก็ถือว่าราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับเหรียญของฮ่องกงซึ่ง ก็สภาพเหรียญดังกล่าวนี้ก็มีการใช้งานแล้วนะครับทำให้ราคาเหรียญนั้นไม่มีมูลค่าสูงมากนักนะครับซึ่งก็เป็นเหรียญที่หาได้โดยทั่วไปนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับมูลค่าที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ ไม่เกินหลักร้อยนะครับถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึงได้นะครับแต่สภาพแบบนี้นะครับก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับซึ่งก็เป็นเหรียญที่ยังหมุนเวียนหาได้โดยทั่วไปนะครับซึ่งเป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็ถือว่าหาได้ง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้ ต่อไปเป็นเหรียญของคูเวตนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนของคูเวตซึ่งเป็นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ หนา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักก็ หกจุดห้า กรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หมุนเวียนโดยทั่วไปนะครับหาได้โดยง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึง ห้าสิบ บาทนะครับแต่เหรียญนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับก็ยังเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับยังหาไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญของประเทศคูเวตนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับประเทศอินโดนีเซีย เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี สองพันสิบ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรนะครับ หนา หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรน้ำหนัก สี่จุดห้า กรัมนะครับเหรียญดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ใช้งานแล้วนะครับซึ่งเป็นเหรียญของแท้มีร่อนดำบ้างตามสภาพนะครับราคาที่มีการซื้อขายกันก็อยู่ที่ราคา สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึง ห้าสิบ บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปของประเทศอินโดนีเซียนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์เหรียญหนึ่งเปโซนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับหนึ่งเปโซ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญและด้านหน้าของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ใช้งานแล้วนะครับ มีหมุนเวียนทั่วไป ซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพสึกกร่อนนะครับ ไปตามกาลเวลานะครับ มีร่องรอยเจาะบนพื้นเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญสภาพแบบนี้ราคาก็ประมาณ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆอาจจะถึง ห้าสิบ บาท หรือถ้ามีคนต้องการจริงๆก็อาจจะถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ราคาก็จะอยู่ที่ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ